พี่เนิร์ดกางเกงพี่บัคเหรอพี่พี่เนิร์ด เห็นไหมบัคสีครีมป่ะพี่ที่พี่ใช้อ่ะ
ได้มั้งกินห้องผมก็ได้นะ
อ้าวทำไมผมเห็นสีครีม
อยู่คนเดียว
เห็นเองสีฟ้า
ใช่เหรอ
ไม่ตรงกัน
เออ
เป็นบางคนเป็นบางคน
อีกละเลือดอีกละ เลือดอีกละ
กันว่ะ
มูลายอ่ะ
ตายได้เลยนะ แต่ฉันยังไม่ตาย
ครับอยู่อยู่ครับอยู่อยู่
แล้วใส่แมสอะไรของพี่เนี่ย
วัยรุ่นเทสดีอ่ะ
นี่เลยเออว่ะ
แล้วคน
เออเหมือนเหมือนนี่เลยหิตว่ะ
ซับ วิ่งนะแฮมทาโร่ ครับห้าเดือน
นี่เลยหิต
ไม่เหมือน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาคิดได้ว่ะเออ
ไปกับตำรวจว่ะไอ้หยิบยามาขายยามาขายหน้าบ้าน
แม็กลาเรน
โคตรเท่อะ
ไม่มันสิบสิบสิบนาทีก่อนจะดี
แม็กลาเรนอะไรวะเนี่ย
ไป
เอ้ยพี่ชาลีสวัสดีครับ อุ้ยเท่เกิน
ประเทศ
เท่ปะ
เท่จัดเท่จัด
เออว่ะใช่ใช่
เดี๋ยวข้าง
เขาตำรวจเขียนไม่ใช่หรอ
พี่ชาลีพี่
ไม่มันยังไม่สิบนาที
ลองเอาไปเบรกบูทได้ไหม
มันเป็นมันเป็นตัวแข่งไม่ใช่หรอ
ของครับ
เออก็อาจจะไม่มีบทลงโทษแต่ทำทำไมอ่ะ
โอ้ย
เขาก็ห้ามแล้วไอ้สัตว์
เหยียบ
ขึ้นขึ้นไม่ได้ครับพี่ขึ้นไม่ได้
แล้วพี่ขึ้นก่อน
แล้วเราไปขอขอได้ด้วยติประเด็นอ่ะ
ไอไอโลโก้หน้าเธอที่พี่ไม่กี่เรือนนะพี่เนี่ยโลโก้เนี่ยพี่พี่ชลิปเนี่ย
โลโก้ไหนเหรอ
เนี่ยดิฉันมาอ่ะพี่พี่ไม่พี่ไม่กี่เรือน
เออ
เรียกไปเหรอพี่เอ็ก
อ๋อไม่พี่บอกพี่มีห้าเรือนไม่เหรอเรือละร้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มูลายอ่ะนครลายอ่ะ ไปฟังปะโอเคตามเราเปิดนะ เชิญเลยครับ
เอ็กแต่เฟอร์เฟอร์เฟอร์ผมผมไปลองแล้ว อะไรถึงหายปวดอะไรพี่
แป๊บอะปวดตัดอะ
อ๋อ โอ้โหโคตรดีแค่ออกตัวมาไม่ก็โกงแล้วอ่ะ หรือผมคิดเองอ่ะหรือผมไม่ค่อยได้
มันลงเนินหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห เสียงโคตรดุอ่ะ โอ้โคตรดีอ่ะพี่ รถโคตรแบบโคตรนิ่งอ่ะ
รู้ความเร็วอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้ว่ะเลี้ยวแบบสองร้อย
เลี้ยวเป็นเลี้ยว ใช่
โอ้โหของจริงจัด ใครก็ขับได้พี่คันเนี้ย ผมบอกเลยโคตรดีอ่ะโคตรแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ balance ดีจัดอ่ะ โอ้โหดิพี่ดูตอนหมุนกลับมาดิ เว้ยรถดับ เจ๊เอาไปลองเบรกบูทดูพี่ เหรอหลุดไปไหน
อยู่อยู่อยู่ตอบตอบเอ่อเอ่อ messenger อยู่ เย่
ไม่เบรกบูทไม่ค่อยได้ว่ะตูดตูดมันนิ่งอ่ะรถมันรถมันไม่ค่อยแบบเล่นเนินอ่ะ
แต่สามนาทีรีว่ะ
ถ้าทางกลับมาได้พี่แต่เบรกบูทยากอยู่นะพี่มันไม่ค่อยเล่นเนินอ่ะคันนั้นมันติดมันติดแบบติดติดแบบเขาเรียกติดถนนอ่ะ
มันไม่โดด
หาจังหวะเล่นแบบไม่ได้ทุกเนินอ่ะพี่ โหแล้วเบรกโคตรหนึบ
มันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คันนี้แบบเลี้ยวดีแบบดีดีเกินอ่ะ เนี่ยโอ้โหเนินเดียวสามร้อยยี่สิบ
โอ้ยเฮียกับสี่ร้อย
อีสี่ร้อยยี่สิบเอาดี เฮ้ย โอ้พี่พี่คิดดูดิถ้ารถอะไรแบบนี้อยู่ในมือผมอ่ะพี่ก็คิดดูพี่ก็คิดเอา
กี่ศพกี่ศพ
ได้ทุกคนนะพี่ได้ได้ทุกแบบได้ทุกเวลาขอแค่มีอ่ะ พร้อมอ่ะ
ผมก็เอาไอ้นี่ไปขับดิ เอ็ม เอ็ม เจ สุดเท่อะ
ฮะ
ต่อ จี ที อ่ะ
พี่พี่เนินเดียวสองร้อยยี่สิบดูดิแค่บูทติดอ่ะ
รถกูอยู่ในมือมึง
สามร้อยห้าสิบอ่ะโอ้โห รถเบรกโคตรหนึบอ่ะ ขับผิด
สัตว์ไม่ได้มาไอ้สัตว์อย่าอย่า
มันกลัวจัดอ่ะมันกลัวจัดอ่ะ
โอ้อยากมีรถแรงๆบ้างว่ะ
โดนแทงบวกใจตัง โอ้โหไม่น่าชุบเลยพี่จริง ไปละแผนคิว
อยากได้ remap อยู่นะ
เอ๊ะสี่ร้อยโล โอ้โหกูรอจนกูจะหลับแล้ว